ท่านผู้ชมครับผมขณะนี้เวลา 02:36 น.นะครับผม วันที่ 15 ธันวาคม 2024 นะครับผม ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่สุดท้ายตะกี้จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ สุดมันอย่างแห้วเลยครับว่างั้นเถอะ นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไปได้2-1นะครับ เป็นคู่ดึก ทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์นี่ แซงแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์เก่ามาอยู่อันดับที่ 4 แล้วก็ แอสตันวิลล่า ก็ยังอยู่อันดับเดิมนะครับอยู่อันดับที่ 6 นะครับผม ก็เดี๋ยวแซงขึ้นมาชั่วคราวก่อนก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย ตกลงไปอยู่อันดับที่ 5เรียบร้อย เราพรุ่งนี้ ก็จะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ระหว่างเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะก็จะแซงกลับขึ้นมาได้ไหม รู้เรื่องวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันทั้งหมดก่อนนะครับเรามาสรุปกันทั้งหมดก่อน คู่แรกเลยนะครับ อาร์เซนอลนะครับ เปิดอิมิเรตสเตเดียมนะครับ เสมอกับเอเวอร์ตันไป0-0นะครับก็ทำให้อาร์เซนอลยังอยู่ที่อันดับ 3 เช่นเดิมนะครับ เอเวอร์ตันก็ยังอยู่อันดับที่ 15 เช่นเดิมนะครับ คู่ที่ 2 วูฟแฮมตันนะครับ เปิดโมลินิวสเตเดียม แพ้กับอิปสวิชทาวน์ไป1-2นะครับก็ทำให้วูฟแฮมตันเนี่ยอยู่อันดับที่ 19 เช่นเดิม อิปสวิชก็ยังอยู่อันดับที่ 18 เช่นเดิมแต่ว่าแต้มอิปสวิชเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 3 แต้มนะครับวูฟแฮมตันก็ เท่าเดิม คู่ที่ 3 นะครับ ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับ นิวคาสเซิลนะครับ เปิดบ้านถล่ม เลสเตอร์นะครับจิ้งจอกสยามไป4-0นะครับก็ทำให้นิวคาสเซิลเนี่ย ขึ้นมา 1 อันดับนะครับเป็นอันดับที่ 11 นะครับ ส่วนเลสเตอร์ยังอยู่ที่เดิมนะครับอันดับที่ 16 ของตารางนะครับ ที่แอนฟิลด์นะครับแหมสุดมันเลยครับ ลิเวอร์พูลนะครับเปิดแอนฟิลด์เสมอกับฟูลแลมไป2-2โดยที่แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันนะครับโดนไล่ออกไปก็ทำให้ลิเวอร์พูลเล่นยากขึ้นแต่ที่ไหนได้ 10 คนเนี่ยบทขยี้ ฟูลแลมไปแบบลืมตายว่างั้นเถอะแบบฟูลแลมเนี่ยนำไปก่อนถึง 2 ครั้งครับ 1-0 แล้วก็ตีเสมอ 1-1 แล้วก็ ฟูลแลมนำ 2-1 แล้วลิเวอร์พูลก็ตีเสมอเป็น 2-2 แล้วก็หลังจากนั้นก็ผัดกันลุกกันรับมันครับคู่นี้ คือเอาตรงนะครับถ้าลิเวอร์พูล ถ้าลิเวอร์พูลเนี่ย11 คนเท่ากันเนี่ยเกมมันจะไม่อย่างนี้หรอก เกมมันก็จะหาวิธีการที่เทียบเท่ากันนะฮะเข้าต่อสู้กัน แต่ลิเวอร์พูลเนี่ยหมดทางเลือกแล้วว่าต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็พยายามที่จะแพ้แล้วครับแต่แพ้ไม่ได้ ก็ทำให้เสมอกันไป2-2อย่างสุดมันเลยครับ อย่างเช่นเดียวกันกับซิตี้กราวนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ เปิดบ้าน เอาชนะแอสตันวิลล่าไป2-1ครับทำให้นอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้ทั้งที่กล่าวข้างต้นไปแล้วไปชั่วคราวแล้วแซงแชมป์เก่าไปชั่วคราว อยู่ขึ้นมาอยู่อันดับที่4ครับ ถีบแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงมาอยู่อันดับที่5แทนแพ้สุดมันเลยครับดูตารางกันครับมาดูตารางกันนะครับผม สรุปตารางอีกครั้งหนึ่งนะครับลิเวอร์พูลนะครับแข่ง15ชนะ11เสมอ3แพ้1มีอยู่36คะแนนนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ เชลซีนะครับเดี๋ยวลงเตะวันนี้ครับดึกๆแข่ง15ชนะ9เสมอ4แพ้2มี31แต้ม อาร์เซนอลนะครับ อันดับ3แข่ง16ชนะ8เสมอ6แพ้2มีอยู่30แต้ม นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง16ชนะ8เสมอ4แพ้4มีอยู่28แต้ม แมนเชสเตอร์ซิตี้แข่ง15ชนะ8เสมอ3แพ้4มีอยู่27แต้มแอสตันวิลล่าหล่นลงมาที่6นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับ แข่ง16ชนะ7เสมอ4แพ้5มีอยู่25แต้ม ตามด้วยไบรตันนะครับแข่ง15ชนะ6เสมอ6แพ้3มีอยู่24แต้ม บอร์นมัธแข่ง15ชนะ7เสมอ3แพ้5มีอยู่24แต้ม ฟูแลมนะครับวันนี้เก็บ แต้มที่แอนฟิลด์ได้1แต้มนะครับ ก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่9นะครับแข่ง16ชนะ6เสมอ6แพ้4มีอยู่24แต้ม เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับ10แข่ง15ชนะ7เสมอ2แพ้6มีอยู่23แต้มนะครับ ตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับอันดับที่11แข่ง16ชนะ6เสมอ5แพ้5มีอยู่23แต้มสเปอร์นะครับสเปอร์แข่ง15ชนะ6เสมอ2แพ้7มีอยู่20แต้มนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง15ชนะ5เสมอ4แพ้6มีอยู่19แต้ม เวสต์แฮมแข่ง15ชนะ5เสมอ3แพ้7นะครับมีอยู่18แต้ม เอเวอร์ตันนะครับแข่ง15ชนะ3เสมอ6แพ้6มี15แต้ม เลสเตอร์นะครับแข่ง16ชนะ5โทษนะครับแข่ง16ชนะ3เสมอ5แพ้8มีอยู่14แต้ม ตามด้วยคริสตัลพาเลสนะครับแข่ง15ชนะ2เสมอ7แพ้6มี13แต้ม อันดับท้ายตาราง อิสวิตนะครับ อิสวิตเนี่ย วันนี้เก็บได้3แต้มเป็นพระเอกเลยครับ แข่ง 16 ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 8 มีอยู่ 12 แต้มนะครับตามคริสตัลพาเลซอยู่แค่แต้มเดียวแล้วตอนนี้ วูฟนะครับวูฟ แข่ง 16 ชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 11 มีอยู่ 9 แต้มตามด้วยบ๊วยของตารางนะครับเซาท์แฮมป์ตันแข่ง 15 ชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 12 มีอยู่ 5 แต้มนะครับนี่คือตารางอัปเดต นัดที่ 16 นะครับ นัดที่ 16 ของนัดสุดสัปดาห์นะครับประจำวันนี้นะครับวันที่ 15 นะครับ ขออภัยนะครับวันที่ 14 นะครับผม 14 ถึง 15 ว่ากันเถอะ นัดที่ 16 นะครับเดี๋ยวเราไปดูตารางการแข่งขันของวันนี้เลยนะครับผมตามมาครับผม ตารางการแข่งขันนะครับท่านผู้ชมครับผม วันนี้นะครับมีขึ้นต่อวันอาทิตย์เนี่ยถ้ารวมคู่ Nottingham Forest และ Aston Villa ก็จะเป็น3คู่นะครับ ไปที่ Falmer Stadium นะครับผมไบรตันนะครับทีมอันดับ 7 ของตารางนะครับ จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ 17 ของตารางนะครับตรงกับวันที่20ตรงกับวันที่ 15 นะครับเวลา 21 นาฬิกานะครับ คู่ต่อไปนะครับ ไปที่อิติฮัดสเตเดียมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีมอันดับ 5 ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมอันดับที่ 13 ของตารางนะครับเป็นการดาร์บี้แมตช์กันนะครับผมของเมืองแมนเชสเตอร์ ตรงกับเวลา 23 นาฬิกาครึ่งนะครับหรือ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ข้ามไปคู่ดึกนะครับ ขึ้นต่อวันจันทร์ที่ 16 นะครับขึ้นต่อวันจันทร์ที่ 16 ที่เซนต์แมรี่นะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมอันดับที่ 20 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์นะครับทีมอันดับที่ 12 ของตาราง แล้วก็ ไปที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีทีมอันดับ 2 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมอันดับ 10 ของตารางตรงกับเวลาตี 2นะครับ ขึ้นต่อวันจันทร์ที่ 16 นะครับ ไปข้ามไปวันอังคารนะครับวันอังคารที่ 17 เวลาตี 3นะครับบอร์นมัธทีมอันดับ 8 ของตารางจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็ดูครับที่ วิตาลิตี้สเตเดียมเนี่ย จะเป็นคู่สุดท้ายของนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับทั้งหมดคือ นัดที่ 16 นะครับนัดที่ 16นะประจำสุดสัปดาห์เอาที่ 14 ถึง 17 นะครับติดตามรับชมรับเชียร์ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำร่ำรวยๆหลับฝันดีกันทุกท่านนะครับสวัสดีครับ